เดี๋ยวดู อย่างนี้เจ๊ดูนี่ อืม ยืนช้อนทีเดียวเลยปลาที่นี่ห้า
Sorry ass D J.
โย่ what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเบิร์มแบงเยียเซียนบลาวกัน เอาลาวสิเออวันนี้มึงเห็นมาที่นี่ในลาวแหล่งปลากัดน้ำดำหลังจากที่หายไปนานสองสามเดือน แหล่งนี้มีคนสั่งมาอีกแล้วมึงก็ต้องกลับมาจับให้ฉะนั้นวันนี้มาลุ้นกันว่ามึงจะได้ตัวไหมก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์บังเยียเซียนบลาวกันและตามรับชมเลยทุกคนมา เสียงเพลงไปทุกคนลุยกันเลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เข้าป่าต้องบิดมินล้านะทุกคน โอ้ทุกคน นี่มึงเจออีกแล้ว เออว่าอะไรมินมิน อือหือตัวใหญ่เลยนะทุกคนนะ แต่ว่ามัน นานมาแล้วทุกคนไป อือหือหมิ่นมากทุกคน อือหือ เข้ามาแหล่งนี้ทุกที เจอทุกที เอฟ ซี อือหือดูบรรยากาศ สภาพ อืมอย่ามาเลย เอฟ ซี ดู ดู โอ้ทุกคนดู ดูสภาพหมายทุกคน โอ้โหแต่ดูจากร่องรอย เหมือนมีคนมา ใช่น้ำแห้งแล้วทุกคนเออ อือหือไม่รู้จะได้ตัวไหม เนี่ยดูจากร่องรอยแล้วน้ำแห้ง แล้วก็เหมือนมีคนมาแล้ว ยังไม่แน่ใจว่าจะมีตัวปลาไหม แต่เราก็ลองมาช้อนกันดู ใช่มีคนลอยมาจริงด้วย อือหือ มาลองเลยรักตึกลองตึกนะทุกคน เผื่อได้นะ ถ้าเจอวอดนี่เท่เลยทุกคน อืมคุณแถวนี้เนี่ยเห็นว่าน่าจะมีวอด ปักไปเลยทุกคนชึบ โอ้โหแต่มันมีแต่เทือกเพทุกคนนะ อือหือ เอาวอดที่ไหนมาเราเนี่ย เทือกเพวันนี้ อือหือ อือหือ อือ เอฟ ซี เออ อือหือ อืมเทือกแล้วก็หมิ่นมากทุกคน โอ้โหสภาพ อือหือ สภาพที่ไหนจะมีวอร์ด ตรงนี้เหรอ อือหือวอร์ดอะไรอันนี้เนี่ย อือหือเน่าเฟะ อือหือปลากัดป่าน้ำดำลูกปลากัดป่าน้ำดำ อือหือไม่น่าจะเจอตัวแล้วบางอย่างเออวันนี้ มันไม่ใช่วันของบางอย่างแล้วมั้ง มาช้อนอยู่สิงเดียวบางอย่าง โอ้ได้มาตัวทุกคนตัวเมียแม่พัน จัดเลยทุกคนต้องเก็บแล้ว ได้มาได้พลือวะ เฮ้ยมันต้องมีผู้นะ ถ้ามีแม่มันต้องมีผู้ทุกคนแป๊บนึง นี่เก็บใส่ก่อนนะเอาก่อนเลย ไม่ใช่หาง่ายนะทุกคนเออ วังนี้ยันทุกคนเลยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สวยมากเลยทุกคนขนาดตัวเมียนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอายากเว้ย อือรุนบอล เอารุนบอล เอา เอฟ ซี ศูนย์บอล เอาได้หรอก ได้หรอกไม้เพีย เอาสูนลาว เอาปันปลือวะ เอา ไปไหนแล้ว เออ สูนไหนลาว เอา โอ้ได้มาได้ลาว ได้มาลาว เดี๋ยวก็สูนลาวก็เลย นี่ตัวไม่ลาวจ้า ใส่เลยก่อนดิอ่าเนี่ยได้เลยสิ เนี่ยแม่พันมัน ปลากัดป่าน้ำน้ำน้ำเขียว โอ้ได้ลาวตัวลาว แม่พันที่เดียวเลย อืมเอาเลยอันนั้น เก็บไปอย่างนี้ลงเงียอืมดีดสูตรเลยเอฟซี อ๋อมันอยู่กันที่เดียวเป็นกองเลยพี่นะ โอ้ได้ลาวลูกมัน โอ้มีกองปีเปิดแถวนี้พี่เออแต่ไม่รู้ยังประกาศไหม อ๋อได้มาลาวตัวลาว ก็ต้องแต่ โอ้ได้มาลาวตัวลาวจริง โอ้ช้อนทีเดียวได้หลายตัวเลยดิ ไปไหนแล้ว อ๋อไปไหนแล้ว เขาอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ เอฟ ซี มันหยบอยู่ใต้นี่เลยพี่ นี่เนี่ยมันได้เลย จะมีอะไรโอ้ปากกัดที่นี่ ยืนช้อนทีเดียวเลย เอฟ ซี ดู นี่เจ๊ดูนี่ อืม ยืนช้อนทีเดียวเลยปากกัดที่นี่ฮ่า ไปต่อไปนั้น โรยลาวแล้วนี้ อืมอืม โอ้แรงนู้นทุกคนโอ้โห ลุยหมดนู่น พังกันเลยลาวตัวผู้นี่อะไรตัวผู้เดียว โอ้โรยลาว ปากกัดโรยลาวยืนช้อนทีเดียว นี่เนี่ย ไหนตัวผู้ไหนเนี่ย นี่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 ตัวผู้ อ๋อนี่ เอฟ ซี อ๋อนี่ตัวผู้แต่ว่าอายุยังไม่ถึง เนี่ยไม่ถึงก็เก็บไปก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่มีให้เจอ อืม มันไม่มีให้เจอบ่อยๆ อือหือ รวยลาเสีย มันอยู่ใต้ใบไม้อยู่นี่ เอาได้ไหมล่ะไม่รู้ เอาได้จริงได้ลูกมัน อืมไปเลยดิ อืม มึงเอ็ดเดินช่วยเตือนหมดแล้วแต่ว่า ห่อนี่รอยโพงนี่เสีย มีโพงกันแต่ว่า โอ้โหลา รอยลายเจอ นี่ชนแบบนี้ โอ้โหทุกคนเล็กๆหมดนู่น โอ้โหหลายตัวเลย อืม หลายตัวเลยนู่น แต่ว่ามันไอ้นู่นนะ ได้ทุกรอบเลย โอ้ร้อยกัน มันหยอบเอฟซีมันหยอบ มึงได้แล้วสิโอ้ดำปืด ผู้เมียไม่รู้แต่ว่าดำปืด เก็บก่อน แล้วเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ โอ้เมียเมียเมีย เก็บก่อนสวยจะได้ ดำปืด นี่สิ โอเคไปต่อ อ๋อนึกว่าไม่ได้วะ อยู่ที่เป็นนี่แล้วนะ อืมนี่ อืมออกไม่ได้ อืม อืม ได้ไหม ได้ไหม อ้าวไหนไม่เคยเห็นนี่บ่ อืม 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 ไหนลูกมัน ไม่ใช่ไม่รู้ ไอ้เกี่ยวเกี่ยวนี่เยอะเลยครับพี่ โอ้ อืมพลัดกลางนี่พี่ ตรงนี้เลยพี่ โอ้น่าได้ ไปทุกคน เอาไอ้เหล่านี้ ไปต่อ ทำอะไรข้างในดิ ไม่รู้เขียวไหมนะข้างในนะ เดี๋ยวลองเข้าไปเลยก่อน ดูได้ไหมนะโอ้ ล็อกคลันแล้วเจอ ไม่มีใครมานานแล้ว ล็อก อย่าเข้ามาเลยพี่ ล็อกหนัด บุกสมบัติเลย แล้วน้ำแห้งมากเลย อือหือ โรยปิลิเกเตอร์นี่เลยพี่ อืมดู บุกปัดสมบัติจริงๆเนี่ย ขี่ไป สิ่งอย่างนี้ โอ้โหสบายละเฮ้ยเอฟซี ปลาเลย โอ้โหเทือก อือหือลูกกุ้ง เงี้ยก็ลงทุนหนัก ใต้นี้เงี้ยว่าน่าจะยัง อือหือยังกับเลย ไม่มีอะไร อือหือ ขนาดน้ำแบบนี้เงี้ยก็ยังลง อือหือ โหดเกินเงี้ยบุกบุกเกินแล้ว ไม่คุ้มเลยสิเหรอ มาบุกในรูวันนี้ เออ ไม่คุ้มแล้วเงี้ยนะ มาทำอะไรวันนี้ไม่คุ้มแล้ว เดี๋ยวไปดูใต้ต้นไม้ดูเผื่อยัง เตือกแต่น่าเห็นดูสิเหรอ อืมดู น้ำแห้งเป็ดๆอย่างเงี้ยยังมาได้ไง อย่างนี้นะ อืม เหมือนว่าจะ เอาได้เว้ยลูกมัน ได้ตัวผู้ตัวนี้โรเลยนะ โลเลยแหละ โอ้โอ้ โอ้ปลาเลยเอาปลาชน ไปตั้งเมียดกลับไป ก็เป็นในเลยเมียดนะ เออมาช้อนประกาศปิดฤดูแล้วพี่ โอเค อย่าหาทำ ถ้าปิดฤดูเอฟซีกลับบ้านนะ ได้แต่ตัวเมียโอเคกดไลค์กดแชร์กันแล้วเงียบไปก่อนวันนี้ครับ